แม่ก็มีอยู่แค่20เนี่ยแหละ ไปเอาไป ไปประหยัดประหยัดหน่อยนะ วันนี้วันหยุดวันแม่แท้ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะก็เข้าใจแหละเขายังเด็กอยู่แหละมั้ง
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
วันหยุดยาวแบบนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเบื่อจังเลย น้องเชเวตหลับมันเดินอยู่คนเดียวดีกว่า
Okay.
ตังค่าขนมก็หมดแล้ว เฮ้ย นั่นอาโอมาพอดีเลย อาโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้อาโอหล่อจังคะ
โอ้ยเอาไปชมมาโออย่างเงี้ยโอเขินแย่เลยเนี่ย
อาโอขอตังค์หน่อยค่ะ
เนี่ยนึกว่าชมเราจริงที่ไหนได้มาหลอกขอตังค์ โอไม่มีตังค์หรอกออมเล็ตไปขอตังค์พ่อเอ็มกับแม่อุดู
เฮ้ยอาโอนี่จนจังเลย
อื้อหือนึกว่าชมเราจริง
พ่อเองขอตังค์หน่อย
โอ้โห เจอหน้าก็ขอตังค์เลยเนี่ย จะไปไหนล่ะจะเอาตังค์ไปไหน
จะไปซื้อขนม
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่เซเว่น
โอ้ยรถพ่อเอ็มก็เสียเนี่ยซ่อมอยู่ แล้วใครจะพาไปล่ะ นั้นเดี๋ยวให้อาโอพาไปเซเว่นแล้วกันนะ
Okay.
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอ้ยทั้งตัวก็มีอยู่40 บาท แม่อูก็ยึดไปหมดเอาไป20แล้วกัน
เงินแค่นี้ไม่พอหรอก ต้องไปแบ่งน้องอีก ไปขอแม่อูดีกว่า
ทำงานบ้านคนเดียวเหนื่อยจังเลย
แม่ขอเงินหน่อย
ขอเงินอีกแล้วลูกแม่ทำงานอยู่เลยเนี่ย จะไปเซเว่นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยหื
ใช่ค่ะหนูเบื่อมากเลยวันนี้
แม่ก็มีอยู่แค่20เนี่ยแหละ ไปเอาไป ไปประหยัดประหยัดหน่อยนะ วันนี้วันหยุดวันแม่แท้ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะก็เข้าใจแหละเขายังเด็กอยู่แหละมั้ง
ขอสองคนก็ได้40แล้ว ไปดีกว่า อาโอหนูมีตังค์แล้วพาหนูไปเซเว่นหน่อยสิ
ไปขอพ่อกับแม่มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อาโอพาหนูไปหน่อยนะ หนูเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยวันหยุด
โอเคโอเคปะเดี๋ยวโอพาไปเซเว่นกันปะใส่แมสให้เรียบร้อยด้วยนะอย่าไปข้างนอกเนี่ยออมเล็ต
Okay.
เรียบร้อยแล้วค่ะอาโอ
ออมเล็ตจะนั่งข้างหน้าหรือข้างหลังล่ะ
ข้างหน้าหรือกันค่ะ
โตแล้วยังจะนั่งข้างหน้าเป็นเด็กอีกนะอ่ะขึ้นมา ออมเล็ตมีเงินเท่าไหร่เนี่ย
ออมเล็ตมีเงิน40 บาท
40 บาท ไปหาเลือกซื้อขนมได้เลยนะ ไหนออมเล็ตจะเอาอะไรให้น้องครับ อันนี้เหรอขนมไมโลใช่ไหม10 บาทใช่ไหมเหลือตังค์เท่าไหร่
30 บาท
เหลือ30 บาทใช่ไหม หาหยิบต่อเลยไป ไหนออมเล็ตได้อะไรครับ
หาฝรั่ง
ได้ขนมเหรอไหนเอาดูสิ เท่าไหร่เนี่ย
10 บาท
เหลือเงินเท่าไหร่แล้ว
20
เหลือ20ไปหาขนมต่อเร็ว
เป็นโลก2 อัน
มันไมโล2 อันเหรออันละเท่าไหร่เนี่ย
อันละ5 บาท
อันละ5 บาทใช่ไหมไหนออมเล็ตจะกินอะไรเพิ่มครับ
อันนี้
มันคืออะไรเนี่ย
คือโอติน
โอตินเม็ดเหรอ
เม็ดโอติน
เท่าไหร่เนี่ยอันละเท่าไหร่
5 บาท
หยิบมากี่อันอะ
2 อัน
2 อันก็เป็น10 บาทใช่ไหมรวมหมดเป็น40ใช่ไหม ไปจ่ายตังค์เร็วไป นี่นะครับผมพี่เขาก็ใส่ถุงขนมให้นะครับ เรียบร้อย ไปออมเล็ต โอ้ เจ้าถิ่นอีกแล้วขวางทางเลย
เดี๋ยวแอบกินขนมของเชอร์เบตก่อนดีกว่า
โอ้โหออมเล็ตนี่ร้ายจริงๆไหนจะกินอะไรคะ โอวัลตินใช่ไหมโอ้โห น่ากินจังเลย ไหนเม็ดมันเป็นยังไง ให้โอดูสิ
มันจะเป็น A B C อันนี้มีตัว N
โอ้เป็นตัวอักษรเหรอ รสชาติเป็นไง
หวานช็อกโกแลต
หวานช็อกโกแลตอร่อยไหม อร่อยเลยใช่ไหมครับ โอ้โหออมเล็ตก็จ้วงขนมอย่างมีความสุขเลยนะครับผม แอบกินไม่แบ่งใครเลยนะครับ กินหมดแล้วเหรอ กินหมดแล้วต้องทำยังไง
ทิ้ง
ขยะไปทิ้งขยะไป ของออมเล็ตก็ทิ้งขนมไว้ตรงนี้นะครับอาโอจะแอบขโมยนะ
ฮะขนมหนูหายไปไหน เอาขนมหนูล่ะ
ฮะขนมออมเล็ตอยู่ไหนอ่ะ อ้าว เมื่อกี้ออมเล็ตยังวางไว้ตรงนี้อยู่เลยไม่ใช่เหรอออมเล็ตถือแอบกินหมดหรือเปล่า
แม่
ออมเล็ตเอาไว้ตรงไหน
เอา
อ้าวแล้วออมเล็ตไว้ไหนอ่ะ
นั่นไงเอาโอแกล้งออมเล็ต
โอ้โหจับได้แต่แล้วอันนี้ ขนม ออมเล็ตรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไร
ไม่รู้
เอาให้คิดลองคิดดูสิ
หนูไม่รู้ค่ะ
วันนี้อาโอจะบอกให้ก็คือวันแม่นั่นเอง
วันแม่เหรอ เอาโอรีบกลับเลยเดี๋ยวออมเล็ตจะรีบไปหาแม่
ออมเล็ตจะรีบกลับไปทำอะไรล่ะ
เป็นความลับ
เอาบอกอาโอก็ไม่ได้โอเคโอเคเดี๋ยวเอารีบไป ไป
เอ้ยลืมเลยวันนี้วันแม่นี่นาทำการ์ดมาด้วยให้แม่ดีกว่า แม่อูออมเล็ตมีอะไรมาให้นะคะ
มีอะไรล่ะลูก
แต่แดนมีการ์ดวันแม่ไงคะ
หุยมีการ์ดวันแม่มาให้แม่ด้วยเหรอลูกแม่ดีใจจังเลยอ่ะ
ถึงหนูจะดื้อ หนูก็รู้ว่าแม่เลี้ยงหนูมา แม่คงเหนื่อยมากเลย หนูรักแม่นะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ
แม่ก็รักหนูนะลูก เป็นเด็กดีนะลูกนะ ไม่ดื้อนะเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่นะลูกนะ สิ่งที่แม่ว่าที่แม่บ่นที่แม่ดุที่แม่ด่า หนูต้องเข้าใจที่แม่พูดนะลูกนะ อย่าโกรธอย่าเกลียดแม่นะ แม่อยากให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะ ไปลูกเราเข้าบ้านกันดีกว่า ฝนจะตกแล้วเนี่ยไป